English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X เมื่อวานนี้น่าถูกหวยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะซื้อรถใหม่สักคัน อยากจะได้รถคันใหญ่ ๆ จะได้เอาไว้ขับไปซื้อของปากซอยค่ะ I want to get a car. I want to get a car. ฉันอยากซื้อรถ งั้นเดี๋ยวนี้นะเข้าไปคุยกับเซลล์ดีกว่าค่ะ ข้างในนี้เลย ในที่สุดนี้นะก็ตัดสินใจได้แล้วค่ะ รถอเนกประสงค์คันนี้ละค่ะ เหมาะกับนีน่าที่สุดเลย Multi-purpose vehicle. Multi-purpose vehicle. รถยนต์อเนกประสงค์ ดีไซน์ก็หรู เหมาะสำหรับผู้หญิงแบบนีน่าสุดๆ การใช้งานก็ตอบโจทย์ด้วยค่ะ It's perfect for me. It's perfect for me. มันเหมาะสำหรับฉันมาก งั้นตกลงซื้อคันนี้เลย เดี๋ยวจ่ายเป็นเงินสดเลยค่ะ ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ